ทำใจยังไงในวันที่ความรักของคุณไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวัง ครูมะปรางเนี่ยค่ะเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมานะคะ คือตอนนี้เนี่ยครูมะปรางเลิกกับสามีนะคะที่เพิ่งแต่งงานเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ เจอ บางอย่างที่รู้สึกว่าเราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นมาก่อน อย่างคำพูดที่เขาพูดทำร้ายจิตใจ หรือการกระทำที่เขาทำกับเราเนี่ยค่ะ มันทำให้ครูมารู้สึกแบบ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้เลยที่คนคนหนึ่งที่เราเชื่อใจมากๆ คนคนหนึ่งที่เราตัดสินใจแต่งงานด้วยเนี่ยเขาทำแบบนี้กับเรานะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังเผชิญเหตุการณ์ในเรื่องของความรักที่ไม่เป็นอย่างหวังนะคะ อาจจะเกิดอาการอกหักหรือว่าเจอแฟนตัวเองนอกใจนะคะ วันนี้ค่ะครูปังก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ที่เพิ่งผ่านมา สดๆร้อนๆนะคะ เมื่อปลายปีที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนี้เนี่ยครูปังก็แยกออกมานะคะ อยู่ที่ห้องใหม่นะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยเจอคลิปวิดีโอครูมะปรางมาก่อนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout ค่ะ ช่องนี้นะคะจะเป็นช่องที่ครูมะปรางเนี่ยตั้งใจสร้างขึ้น เพื่อให้ช่องนี้เป็น Wellness Center ค่ะ เป็นออนไลน์ Wellness Center ที่ผสมผสานเรื่องของร่างกาย เรื่องของจิตใจนะคะ เรื่องของ spiritual เข้ามาด้วยกันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะครูปังอยากจะมาพูดในเรื่องของด้านจิตใจนะ ก่อนอื่นเนี่ยจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ถ้าใครไม่เคยฟังเรื่องราวครูมะปรางมาก่อนเลย ครูมะปรางเนี่ยมาอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ที่เมืองบริสเบนได้เกือบจะ 2 ปีแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันเนี่ยครบ 2 ปีละ ตอนที่มาที่เนี่ยครูปังมาด้วย Working Holiday Visa นะคะ แล้วก็ก่อนหน้าจะมาเนี่ยก็รู้จักกับแฟนนะคะ ซึ่งเป็นคนที่เป็นสัญชาติออสเตรเลียนะ แต่เขาก็ไม่ได้มาจากออสเตรเลียหรอก เขาเป็นคนที่โตมาจากอีกประเทศหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนที่ครูปังย้ายมาที่เนี่ยก็ได้เริ่มใช้ชีวิตที่แสนสดใสค่ะ มีความรักที่หวานชื่นกับคุณแฟนนะคะ แล้วก็เมื่อ2ไม่ใช่สิ ปีที่แล้วนะคะ ครูปังก็เรียกว่าปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้ว ปี 2024 นะคะ ครูปังเนี่ยตัดสินใจนะคะ แต่งงานกับสามีคนนี้ แล้วก็ได้ทำเรียกว่าสมัครเป็น partner visa เพื่อที่ทำให้ครูปังเนี่ยสามารถใช้ชีวิตต่อที่ประเทศออสเตรเลียได้หลังจากที่ Working Holiday เนี่ยจบแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตผ่านมาค่ะ ประมาณปีหนึ่งนะ หลังจากที่แต่งงานค่ะ อยู่ๆเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็คืออยู่ๆพฤติกรรมของสามีครูปังแต่งงานด้วยเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปค่ะ เขา ไม่ยอมให้เราจับโทรศัพท์ เขา ไม่อยากมีอะไรด้วย เขาดูห่างเหินมากขึ้น แล้วก็เขาบอกว่าเขารู้สึก ไม่เหมือนเดิมกับเรานะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยครูปังก็พยายามจะรักษาความสัมพันธ์ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ พยายามที่จะลดบางอย่างลง ลดความคาดหวังที่เกิดขึ้น ลดช่องว่างระหว่างเราสองคน ลองใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ทำกิจกรรมด้วยกันมากยิ่งขึ้น ตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเขาพยายามที่จะปรับตัวเองเพื่อเข้าหาเรามากขึ้นเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะไม่กี่เดือนเองนะคะ อยู่ๆเนี่ยค่ะ ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมา เป็นช่วงเวลาที่ครูปังเครียดมาก เพราะว่าเมื่อวันที่ 31 ตุลานะคะ รถชน รถบรรทุกชนนะ แล้วก็รถไม่สามารถใช้งานต่อได้ เขาเรียกว่า total loss แล้วก็คือเหมือนแบบเงินที่ประกันจ่ายกับค่าซ่อมรถอะมันไม่คุ้ม เขาก็เลยเรียกว่าเป็น total loss คือเราต้องซื้อรถคันใหม่ ตอนนั้นก็เครียดแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องอยู่ก็ต้องเสียเงิน แล้วคนขับรถบรรทุกบริษัทมันก็ไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ไม่คิดจะช่วยอะไรเลย ก็เครียด แล้วก็ในช่วงเวลาใกล้ๆกันไม่กี่วันนะคะ หลังจากเหตุการณ์นั้นน่ะ อยู่สามีก็บอกครูบ้างว่า เขาไม่อยากจะไปต่อกับเราแล้ว ตอนนั้นครูบ้างโมเมนต์นั้นแบบ ช็อกอะ คือไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นงง เพราะว่า ตัวเองอะค่ะเป็นคนที่ ยึด เขาเรียกว่าคำสัญญาเนาะครูป้างเป็นคนเชื่อมั่นนะว่า สามีอะเขาสัญญากับเราว่าเขาจะดูแลเราตลอดชีวิตอะ ครูปังเชื่อมั่นเลยว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นน่ะเขาจะไม่มีวันปล่อยมือเรา ถึงแม้ว่าในบางทีเนี่ยเราจะมีเรื่องทะเลาะกันเราจะมีเรื่องที่แบบไม่เข้าใจกันอะ ครูปังก็เคยคิดว่าเอ้ยเราจะเลิกกันดีแต่ว่ารู้ว่ายังไงผู้ชายคนเนี้ยเขาจะไม่มีวันปล่อยมือเราอะไม่ว่าจะวันที่มันยากแค่ไหนจากคำมั่นสัญญาในวันแต่งงานนะคะ ครูปังยึดมั่นคำนั้นมาตลอดก็จะบอกตัวเองว่าโอเค ทุกชีวิตคู่อะมันมีอุปสรรค มันมีเรื่องราวที่ทำให้เราต้องทะเลาะกันแต่ว่าการที่ดำเนินชีวิตคู่ต่อเราก็ต้องค่อยๆคุยค่อยๆประนีประนอมค่อยๆแก้ไขปัญหาไปด้วยกันดังนั้นเพิ่งแต่งงานมาปีเดียวมันก็ปกติที่เราจะเจอปัญหาถูกไหมคะ ครูปังก็พยายามที่จะแก้ไขที่ตัวเองแล้วก็ พยายามที่จะ รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน แต่ในวันที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะไปต่อแล้วเขารู้สึกไม่เหมือนเดิมอะครูปังก็ถามเขานะว่า คุณมีคนอื่นหรือเปล่าคุณคุยกับใครอยู่หรือเปล่า ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มี แต่พฤติกรรมเขาเนี่ยมันแปลกๆอะค่ะก็น่าเป็นเซนส์ผู้หญิงแหละเนาะเซนส์ผู้หญิงรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมือถือไม่ให้แตะทำไมแบบเงินในบัญชีไม่ยอมแชร์ทั้งที่เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ค่ะปังก็วางแผนซื้อบ้านที่ออสเตรเลียนะคะวางเงินมัดจำแล้วด้วยนะว่าวางแผนจะซื้อบ้านด้วยกันที่นี่แล้วพอมาคุยเรื่องเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาไม่ยอมแชร์ไม่อยากให้เรารู้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ก็สงสัยว่ามือถือเนี่ยเป็นอะไรทำไมให้จับไม่ได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ไม่กี่อาทิตย์เขาก็ มาบอกครูปังว่าเขาเนี่ย ยอมรับ ว่าเขาเนี่ยเริ่มคุยกับเพื่อนร่วมงานแต่ว่าเพิ่งคุยไม่กี่วัน ถามตอนนั้นก็ถามตัวเองนะเชื่อไหม ก็ไม่เชื่อหรอกก็เพิ่งคุย คิดว่าน่าจะคุยมาสักพักแล้วอันนี้เดาเองนะคะแต่เขายืนยันว่าเขาเพิ่งคุย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แบบ เริ่มไม่แคร์ไม่สนใจคือเราไม่ได้เลิกกันนะเรายังไม่ได้เลิกกันแต่ว่าเขาเนี่ย พฤติกรรมเปลี่ยนไปเลยพูดจากับเราไม่ดีไม่อยากกอดอยากขอพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็หวานหวานบางทีก็แบบ กอดเราอะไรอย่างเงี้ย ก็มันเป็นโมเมนต์ที่งงอะค่ะแล้วก็ในบางช่วงเนี่ยหลายๆช่วงดีกว่าเขาพยายามจะไล่ครูบังกลับไทย เขาบอกว่าเขาไม่รักเราแล้วอะคุณก็แค่กลับประเทศไป เพราะว่าเหมือนตอนนี้ครูบังอยู่ในช่วง Partner Visa ใช่ไหมคะ แล้ว Partner Visa เนี่ยคือมันต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ใช้เวลาประมาณ2ปีกว่าเราจะได้ PR จะได้สามารถอยู่ที่นี่ได้อย่างถาวรเขาเรียกว่า permanent residence นะคะคือตอนนี้ยังไม่ได้ตอนนี้เขาเรียกว่า Bridging A Visa ก็คือยังรออยู่ แล้วเสร็จทีนี้ ช่วงระหว่างที่เขาไล่ครูบังกลับไทยอ่ะครูบังเสียใจมากว่าแบบ เฮ้ย ทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะสัญญากันแล้วว่าจะดูแลกันจะอยู่ด้วยกันแล้ว ไม่รักไม่พอไล่กลับประเทศด้วยค่ะทุกคน คือแบบ ตอนนั้นครูบังเครียดมากร้องไห้จนแบบร้องไห้หนักที่สุดในชีวิตอะไม่เคยร้องไห้หนักขนาดนี้ มันรู้สึกเหมือนแบบ โอ๊ยเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวร้องไห้เนี่ย คือมันรู้สึกแบบ มันเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่เคยคิดมาก่อนนะทุกคนไม่รู้ทุกคนเคยคนที่ฟังอยู่อะเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันไหมแบบ เราซื่อตรงเราเป็นคนที่แบบ มีสัจจะในคำพูดเราเป็นคนที่เชื่อใจคนแล้วก็ คิดว่าจะใช้ชีวิตกับคนคนนี้ตลอดชีวิตแล้วมันมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดแล้วเขาพูดทำร้ายจิตใจเราไล่เรากลับประเทศไม่พอมาบูลลี่ร่างกายด้วยค่ะ บอกว่า เนี่ยเหตุผลที่ไม่อยากมีอะไรด้วยเหตุผลที่ แบบหมดรักแล้วเพราะว่าแบบรูปร่างคุณอะมันไม่น่าดึงดูดทำให้เขาไม่รู้สึกอยากมีอะไรด้วย เป็นอะไรที่แบบ รูปร่างฉันเหรอ เขาบอกว่าเราแบบรูปร่างแบบไม่ผอมไม่ผอมอย่างที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณก็งงไปเลยช็อกไปเลยเพราะว่า ก่อนเราเจอกันรูปร่างมันแบบนี้รูปร่างแบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอาจจะน้ำหนักเพิ่มมาโล2โลเพราะว่ากินอร่อยไปหน่อยแต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะอะไรดู นึกออกใช่ไหมคะทุกคนก็แบบเฮ้ยเขาบูลลี่รูปร่างเราคุณก็รู้สึกแบบ รู้สึกแย่กับรูปร่างตัวเองไปเลยรู้สึกน้อยใจรู้สึกแย่มากแล้วช่วงเวลาที่ครูบังแบบพยายามที่จะ พูดกับเขาเรื่องผู้หญิงคนนั้นอะ เขาก็จะขู่อีกนะว่าแบบ ถ้าคุณยังพูดถึงผู้หญิงคนนั้นอยู่อะ เขาจะยกเลิกวีซ่าเรา โอ้โห มันช็อกมาก คือเหมือนเขาหลงผู้หญิงคนนั้นมาก เพื่อนร่วมงานเขานะคะ เราก็แบบ เออ มัน <laughs> เป็นเหตุการณ์ที่ยากเนาะ แล้วมันมีเรื่องวีซ่า มีเรื่องของการอยู่อาศัยที่นี่ด้วย แล้วครูปังเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้แค่เกือบ2ปีนะคะ เพิ่งสร้างชีวิตที่นี่ เพิ่งที่จะแบบ มีงานที่ดีทำ คือตอนนี้ครูปังก็เป็นงาน เป็น Group Fitness Instructor นะคะ คือสอนคลาสออกกำลังกาย แล้วก็เพิ่งทำอสังหาที่นี่ด้วย ก็แบบเรียนเยอะมาก แล้วก็แบบเพิ่งได้ connection เพิ่งแบบ เพิ่งมีรายได้ที่มั่นคงอะทุกคน เพิ่งเหมือนจะสร้างชีวิตตัวเองที่นี่ได้ เพิ่งแบบลันลา แล้วแบบอยู่ๆแบบ ภายใน2ปีทุกอย่างมันเหมือนแบบ งง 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 blank แล้วแบบยิ่งเราอยู่คนเดียวที่ต่างประเทศอะ ครอบครัวอยู่ที่บ้าน ครอบครัวอยู่ที่ไทยอะ แล้วที่นี่มันไม่มีใครเลยอะทุกคน เราไม่มีเพื่อน เราไม่มีอะไร มีแต่ครูบ้างเป็นครูสอนใช่ไหมคะ ก็จะมี member ที่เราแบบคุยด้วยบ้าง มี member ที่บางคนที่แบบสนิทด้วย ก็จะคุยด้วย อะไรแบบเนี้ย แล้วมันรู้สึกแบบ มันเหมือนหาทางออกในชีวิตไม่ได้ทุกคน มันรู้สึกดิ่งมาก แต่ทีนี้ค่ะ ไอ้ความรู้สึกเหล่านี้ ตอนนั้นมันหนักมากจริงๆ ตอนนี้ผ่านมา ก็ผ่านมาจากเหตุการณ์นั้นก็คือพฤศจิใช่ไหม ตอนนี้ต้นกุมภาละ มันก็ผ่านมาสักเดือน2เดือน ตอนนี้ครูปังย้ายออกมา มาอยู่ห้องใหม่ที่สวยมาก <laughs> ย้ายออกมาอยู่คนเดียวนะคะ ครูปังก็หาหน่วยงานนะคะ ช่วยเหลือ ก็คือปรึกษาคนไทยเรื่องวีซ่าอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบ เอ้ย ทำยังไงดีกับเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าเราอยากอยู่ที่นี่ต่อต้องทำยังไง ที่จะทำให้เราได้ PR โดยที่เราไม่ต้องพึ่งเขา แล้วเรามาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ว่างปรึกษาทางรัฐ แล้วเขาบอกว่ามันคือ domestic violence คือตอนนี้เรากำลังอยู่ในเผชิญอยู่ในเขาเรียกว่าความรุนแรงทางครอบครัวนะ เพราะว่าคำพูดที่เขาพูดกับเรา เขาเป็นการแบบ เป็นการบูลลี่ทำร้ายร่างกาย ไม่ใช่ทำร้ายร่างกาย ทำร้ายจิตใจเราอะ เขาแบบ เขาพูดขู่นี่คือคุกคามแล้วนะ แล้วตอนที่แบบเขาพูดอะไรเงี้ย ครูปังรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย รู้สึกแบบเขาจะทำร้ายครูปังเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วเขาไม่สนไม่แคร์ เขาจะไปนอนค้างกับผู้หญิงคนนั้นข้ามคืน ก็คือแบบ เขาไม่แคร์เราเลยนะคะที่เราอยู่ในบ้าน อยู่ในห้องทุกคนนึกออกปะ คือแบบมันไม่ไหวแล้ว มันแบบ มันไม่ได้แล้วอะ ฉันต้องหาทางออกแล้วอย่างเงี้ย ก็เลยโทรหาหน่วยงานรัฐ เขาก็แนะนำนะคะ ให้เราไปติดต่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนยื่น เขาเรียกว่าบอกทางรัฐนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทีนี้นะคะ <laughs> วิธีการที่ตอนนี้ครูปังรู้สึกว่าตัวเองแฮปปี้ขึ้นหลังจากที่ย้ายออกมา ได้มีเวลากับตัวเองมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันทำให้ครูปังได้กลับมาเขาเรียกว่าไง remind ตัวเองอะตอนที่ก่อนที่เราจะเจอเขาอะช่วงเวลาที่เรารักตัวเองมากๆช่วงเวลาที่เราภาคภูมิใจในความเป็นตัวเองอะ ครูปังรู้สึกว่าช่วงเวลาพวกนั้นมันหายไปหลังจากที่ได้เริ่มแต่งงานได้เริ่มใช้ชีวิตคู่อะ แต่ตอนเนี้ยพอเราได้อิสระค่ะ ครูปังนั่งกลับมาบางทีก็นั่งกลับมามองรูปภาพตัวเองนะเอ้ยก่อนเจอเขา3 ปีที่แล้วเราเป็นยังไง เฮ้ยเราแบบเรา happy อะเรามีความสุขด้วยตัวเองอะเราแบบเราสวยอะเราแบบนึกออกปะเฮ้ยเราไอ้2 ปีที่ผ่านมาอยู่ก็รู้สึกว่าตัวเองแบบ เหมือน drop ลงไปอะ แต่มันไม่ drop แบบนั้นนะมันรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้ proud เหมือนเดิมอะแต่พอช่วงเนี้ยครูปังได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้กลับมามีเวลากับตัวเองได้กลับมาตกผลึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ เฮ้ยวันเนี้ยก่อนที่จะมาทำคลิปอะ ว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากเลยอะคนเดียวเนี่ยแหละ ตื่นมาไปสอนคลาสไปวิ่งก่อนตื่นมาไปวิ่งวิ่งเสร็จสอนคลาสเจอ member ได้คุยได้ให้รอยยิ้มทำให้เขามีความสุขทำให้เขาแข็งแรงกลับมาไป ทำอาหารกินข้าว ไปช้อปปิ้งกลับมา นั่งเรียนกลับมานั่งทำโพสต์อะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบ ได้มาดูแลตัวเองอะ แล้วหาความสุขณปัจจุบัน โดยที่เราอะไม่ต้องไปพึ่งใครอะ คือจากเหตุการณ์เนี้ยค่ะครูปังก็ได้มานั่งคิดกับตัวเองว่า เฮ้ยไอ้ช่วง2 ปีที่ผ่านมาช่วงที่เรามีความรักอะ เราดันเอาความสุขของตัวเองอะ ไปผูกกับเขาอะ คือ เราคิดว่าถ้ามีเขาอยู่แล้วเราจะมีความสุขอะ ทั้งๆที่ก่อนหน้าที่เราจะเจอเขาอะเราอยู่คนเดียวอะ เราก็มีความสุขอยู่แล้วนี่หว่าเรามีโคตรมีความสุขเราโคตร happy กับชีวิตที่ไทยเลยอะ แล้วพอเรามาเจอเขาแล้วเราเอาความสุขของเราไปอยู่ที่เขาผูกที่เขา แล้วเราเอาความคาดหวังไปผูกที่เขาด้วย ครูบางยอมรับว่าตัวเองอะคาดหวังว่าอยากให้เขาเนี่ยเติบโตไปกับเรา ครูบางเป็นคนที่เป็นคนมองไปอนาคตมากๆคือเป็นคนชอบพัฒนาตัวเอง ชอบเรียน แล้วก็หาว่าฉันจะหาเงินยังไงให้ได้มากขึ้นชีวิตฉันจะพัฒนาต่อไปยังไงได้มากขึ้นคือไม่อยากจะอยู่ตรงจุดนี้ที่แบบทำงานวันละหลายชั่วโมงต่อวันเพื่อหารายได้มาจ่ายค่าเช่าเพราะที่ตอนนี้ที่ออส ค่าเช่ามันแพงมากเราต้องหาเงินมาจ่ายค่าเช่าค่าครองชีพมันสูงแต่ว่ารายได้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนึกออกปะมันคืออยู่ที่นี่มันเหนื่อยทุกคนมันไม่ใช่ว่าอยู่ออสเตรเลียแล้วชีวิตสบายมันเหนื่อยอ่ะมันต้องดูแลตัวเองทุกอย่าง ก็เลยกูมันก็เป็นคนที่พยายามที่จะพัฒนาตัวเองตลอดนะคะแล้วเหมือนพอมาใช้ชีวิตร่วมกัน จากที่เขาบอกว่าเขาจะ เดินร่วมทางกับเรา เขาจะช่วยสนับสนุนทำให้เราไปถึงเป้าหมาย กลายเป็นว่าเขาไม่เอาอะไรเลย เขาไม่ทำอะไรเลย เขาทำงาน 8 ชั่วโมงกลับมาเขาก็นอน แล้วเขาก็เล่นเกม แล้วเขาก็ไม่ทำอะไรเลย จนแบบมันก็คือปัญหา ของเราสองคนอะแล้วครูปังก็ดันเอาความคาดหวังไปผูกที่เขาว่าแบบเราเป็นคู่อะเราก็ต้องไปด้วยกันเราต้องสำเร็จไปด้วยกันเราต้องก้าวไปด้วยกันนึกออกเปล่าเราควรจะเรียนด้วยกันเราทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบเป็นความคาดหวังที่เราไปใส่กับเขาอะแล้วมันทำให้เราไม่มีความสุขอะ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบมันเหมือนมันสุขนะแต่มันสุขไม่สุดอะเวลาที่เราคนสองคนเป้าหมายมันในชีวิตไม่ตรงกันอะ คือคุณค่าที่เราให้กับคุณค่าในชีวิตของเขาเขาเรียกว่าคุณค่าแล้วกัน คุณค่าของครูบ้างคือการครูบ้าง value growth อะค่ะการเติบโตอะแต่เขา value แบบความสุขณปัจจุบัน ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆมีความสุขมีเงินใช้ก็พอแล้ว เขาไม่ได้ทะเยอทะยานในชีวิตอะคือมันคือขั้วตรงกันข้ามแบบนี้ทุกคน แล้วแรง drive ที่เขาเคยมีอะคือเขาพยายามที่จะ ทำให้เราชอบเขาอะตอนแรกที่เขาพยายามจะจีบเรา เขาพยายามจะยกตัวเอง พัฒนาตัวเองเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราชอบเขาอะ แต่พอถึงจุดๆหนึ่งอะเขาบอกครูปังว่าเขาขอโทษที่เขา พยายาม แต่มันไม่ใช่ตัวเขาทุกวันนี้เขาเหนื่อยแต่เขา drain แล้วเขาไม่เอาอะไรแล้ว เขาไม่อยากทำอะไรแล้ว นั่นแหละค่ะมันคือจุดที่มันไปต่อไม่ได้สำหรับตัวเขา แต่สำหรับตัวครูปังอะครูปังพยายามจะปรับว่า ไม่เอาความคาดหวังไปใส่เขา พยายามจะทำให้ตัวเองเขาอยากทำอะไรช่างเขาแต่เราใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนี่คือสิ่งที่ครูปังพยายามที่จะแบบ เขาเรียกว่าประคองชีวิตคู่แล้วกัน แต่สุดท้ายแล้วเขากลับเลือกไปมีคนอื่น แล้วที่ร้ายไปกว่านั้นคือทั้งที่เรายังอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเขาไปมีอะไรกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันเกินไปอะทุกคนมันไม่ไหวนะคะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็คืออย่างที่ออสเตรเลียเนี่ยยังหย่าไม่ได้ด้วยก็คือเหมือนต้องรอแบบแยกกันอยู่ก่อน12เดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ครูบังก็แค่รอ process วีซ่าให้เสร็จ ทีนี้ครูบังจะกลับมาเข้าเรื่องของความรู้สึก happy ในชีวิตมากยิ่งขึ้นต่อ ตอนนี้ค่ะ ครูมะปรางเนี่ยก็อยู่ในจุดที่ว่า ตอนนี้ดูแลตัวเอง 100% ไม่พึ่งใครทั้งนั้นพึ่งตัวเอง ยังดีที่ครูปังมีงานทำที่นี่มีงานที่ได้เงินเข้ามาทุกๆสัปดาห์ เป็นงานที่ครูปังมีความสุขเติมเต็มได้สอน member ออกกำลังกายนะคะได้เจอ คนน่ารักน่ารักได้เจอคนที่แบบ happy มีความสุขได้พูดคุย มันทำให้ชีวิตมัน happy อะค่ะ เหมือนเป็นคนที่ทำให้พลังงานดีๆกับคนอื่นอะเราก็ได้พลังงานดีๆจากเขากลับมาเหมือนกันอะ แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองต่อ ในเรื่องของอสังหาครูปังก็ทำอสังหา off plan นะคะ off the plan กับพี่คนไทยอีกคนหนึ่งก็กำลังพยายาม เขาเรียกไงดีค่อยๆ grow ทางด้านนี้เหมือนกัน แล้วก็ยังโฟกัสในเรื่องของการทำ YouTube ครูปังก็ยังมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ก็คืออยากเปิด Wellness Center ของตัวเอง แต่ตอนนี้เนี่ย ครูปังอยากจะสร้าง Wellness Center จากออนไลน์ก่อน ก็คือช่อง YouTube เนี่ยแหละ ถ้าทุกคนเห็นครูปังก็มีการ เรียกโพสต์วิดีโอ Reformer Pilates คือโปรแกรมที่ครูปังสอนที่นี่นะคะคลาสส่วนมากที่ครูปังสอนคือ Pilates Reformer ค่ะ ก็เลยจะโพสต์คลิปนะ เพราะว่าชอบออกกำลังกาย เป็นคนที่รักการออกกำลังกายมากๆ แล้วก็รักในเรื่องของการพัฒนาจิตใจของตัวเอง ก็พยายามจะทำวิดีโอนะคะ มาพูดเรื่องของการพัฒนา mindset เรื่องของจิตใจ แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรงที่ผ่านมา ว่าแบบเฮ้ย เจอเหตุการณ์ยากๆแบบเนี้ย ผ่านยังไงอะ ครูปังพูดในมุมมองของคนที่ผ่านประสบการณ์มาก่อน แล้วก็แค่อยากที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกคนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วครูปังเอาตัวเองออกมายังไง อันนี้คือเป้าหมายของการที่ครูปังมาทำช่อง channel นี้ด้วย ก็คือมันมีหลายๆเหตุการณ์อะที่ครูปังเคยผ่านแบบช่วงเวลาที่เป็นซึมเศร้า ช่วงเวลาที่เป็น eating disorder ช่วงเวลาที่มันแบบมันแย่โคตรๆแล้วแบบเฮ้ยทุกวันนี้แบบภูมิใจที่ตัวเอง ยัง happy ยังใช้ชีวิตต่อได้ จนตอนนี้วัย 29 ปี ความภาคภูมิใจตัวเองที่ได้มาทำตามความฝันที่ต่างประเทศ ได้ทำ ทุกสิ่งที่ตัวเองอยากได้อะ manifest ได้ ถึงแม้ว่า อาจจะ manifest ความรักได้ แต่ว่ามันไม่ได้จบสวยงามอย่างที่ตั้งหวังไว้นะคะ แต่ก็ถือว่า manifest ได้แต่งงานได้มาที่นี่นะคะทุกคน ก็อยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปในเรื่องของการ manifestation แล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้ค่ะ ครูว่าอยากจะฝากกับทุกคนนะคะ ที่กำลังผ่านเหตุการณ์ อกหัก เหตุการณ์แฟนนอกใจอะ ไม่เป็นไรนะคุณ มันเป็นบททดสอบบทหนึ่งอะ ครูมะปรางเนี่ย ลองคิดถึงตอนที่ เรียกว่าอะไรอะ ตอนที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ เพิ่งมารู้จักเขา เพิ่งมาใช้ชีวิตด้วยกันอะ มันเหมือนกับฉากฉากหนึ่งเนาะ เหมือนภาพอะ เหมือนภาพที่เหมือนแบบ เหมือนตัดจบปุ๊บ เฮ้ย จบแล้วนี่หว่า แล้วกลับมาอยู่ปัจจุบันเลย มันเร็วมากทุกคน คือเหมือนแบบ เหมือนผ่านแบบ เหมือนวิหนึ่งวิปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย มันผ่านไปแล้วอะ ดังนั้นก็เหมือนกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณ รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมืดแปดด้านเลยอะ วันนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะ แต่พอเวลาผ่านไปอะค่ะ มันก็จะเหมือนวินาทีเดียวเหมือนกับช่วงเวลาที่คุณมีความสุขมากๆอะวินาทีเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวเฮ้ย มันผ่านไปแล้วนี่นา ฉันผ่านมันมาได้นี่หว่า นึกออกปะเวลาค่ะ มันจะช่วยคุณได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ครูปังอยากจะฝากไว้นะคะครูปังเนี่ยก็ปรึกษานะคะกับทางนักจิตนะคะเรียกว่า psychologist ก็คือนักจิตวิทยาที่นี่แหละ เขาก็คุยกับครูปัง เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง เขาบอกว่าชีวิตเราเนี่ยก็เหมือนกับการขับรถค่ะ เวลาเราขับรถเนี่ย เราก็ต้องมองไปที่อนาคต มองไปที่อนาคตด้านหน้า แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องระวังข้างหลังด้วย มองระวังข้างหลังในที่นี้คือ อดีตของเรา ไม่ให้เราทำซ้ำอีก อย่าทำผิดพลาดอีก แต่เราก็ต้องมองไปข้างหน้าไปต่อเรื่อยๆ บางทีก็ต้องระวังขวาระวังซ้าย ดูมีอุปสรรคอะไรบ้างที่เราจะสามารถ ขับรถผ่านไปให้ได้ แล้วเราก็ต้องมีสติ อยู่กับปัจจุบันขณะ เพื่อทำให้เราสามารถขับรถได้อย่างปลอดภัย ถ้าเราไม่มีสติเราก็ขับรถชน แล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุ หรือไม่เราก็อาจจะไปทำให้ใครเสียหาย ทำให้ใครเดือดร้อน ชีวิตเราก็เหมือนการขับรถจริงๆค่ะ เราก็แค่มองไปข้างหน้า ระวังอดีต อย่าให้มันเกิดขึ้นอีก อะไรที่เคยทำพลาด ก็แค่อย่าไปทำซ้ำ อยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วก็กลับมารักตัวเองเยอะๆค่ะ ที่สำคัญคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ เหตุการณ์ที่แฟนนอกใจ คุณอกหักผิดหวังในความรัก คุณต้องกลับมารักตัวเองเยอะๆอะคุณเห็นคุณค่าตัวเอง คุณกลับมาชื่นชม ในความเป็นตัวเองอะกลับมาภาคภูมิใจในความเป็นตัวเองว่าแบบ เฮ้ยทุกวันนี้กว่าฉันจะผ่านถึงจุดนี้อะฉันโคตรเยี่ยม ฉันเก่งมาก คุณกลับมารักชื่นชมตัวเองแล้วก็กลับมากอดตัวเองเยอะๆ แล้วทำสิ่งดีกับตัวเอง ดูแลร่างกายตัวเอง นอนให้เร็วขึ้น ออกกำลังกายบ้าง แล้วก็กลับมาดูแล ผม ดูแลหน้า กลับมาดูแลอาหารที่เรากิน กลับมานั่งสมาธิ กลับมาเขียน journal กลับมาเขียนขอบคุณ คือโฟกัสกับปัจจุบันนะคะทำให้เรามีความสุขอะ ทำสิ่งตรงหน้าให้เรามีความสุขที่สุด ให้รู้สึกว่าทุกๆวันที่ฉันใช้ชีวิตอะ มันมีความหมายเหมือนกับวันสุดท้ายในชีวิต ที่อาจจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ได้อะ ทุกวันนี้ที่ครูปังทำอีกอย่างนึงก็คือ ทำอะไรก็ได้ที่สุดท้ายแล้วอะวันสุดท้ายของชีวิตของฉันอะฉันจะไม่รู้สึกเสียดายทีหลัง ทำสิ่งที่รู้สึกว่าวันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว ครูปังก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะสามารถทำให้คุณรู้สึกมีแฮปปี้มากขึ้นจากเหตุการณ์ที่มันแย่ๆ เหตุการณ์ที่มัน ไม่น่า happy ได้นะคะ แต่เราก็สามารถหาทางให้เรามีความสุขกับตัวเองได้ค่ะ ถ้าใครนะคะมีประสบการณ์คล้ายๆกันอยากจะมาแชร์นะก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังได้นะคะ แล้วก็ไว้เรามาเจอกันในคลิปถัดไปวันนี้ครูมะปราง Power.insideout ขอลาไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ